พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหารถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ และพระนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จะคลี่คลาย ขอถวายอนุโมทนาในพระราชกุศลศรัทธาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยาจงอภิบาลรักษาสมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแห่งราชอาณาจักรนอกจากนั้น ยังมีคณะเจ้าภาพที่ร่วมถวายโดยเสด็จพระราชกุศล ประกอบด้วยคณะที่หนึ่งเป็นคณะของครอบครัวคุณแม่ผ่องศรี ชัยยันบูรณ์และพระสิริชัยพัทโก เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเจ ในช่วง เพลตลอดพรรษานี้ ปรารภทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานและอุทิศให้บรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวร และขออนุโมทนาต่อคณะเจ้าภาพคณะที่สองเป็นคณะของครอบครัวอัศวเหม เป็นเจ้าภาพถวายไอศครีมจำนวน400แท่ง ปรารภทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณชนสวัสดิ์อัศวเหมผู้ล่วงลับ และขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพคณะที่สามเป็นคณะของคุณปัทมธนาภา เกตชดาณภาการพร้อมด้วยครอบครัว คณะลูกศิษย์วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี พร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพถวายข้าวเหนียวไก่ทอด จำนวน400ชุด ของหวานลำไยลอยแก้วจำนวน400แก้ว ปารภทำบุญบูชาคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ โดยมีพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสด พระเดชพระคุณพระเทพ ญาณมงคลพระเดชพระคุณพระราชพรหมเถร วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี จึงขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพทุกท่านทุกคน So dear venerable student from different country, not only His Majesty the King offered the food for MCU administrator, student, staff, and member faculty.
There are also the devotee from the different group. Let me appreciate the one by one. The group number one is the group of Mother Pong Si Chai Yan Boon and Venerable Siri Chai Patako offer the food for lunch today, dedicate to the deceased ancestor, and for the blessing of life and happiness of life. The group number two is the group of the family of Asawahem family, offer ice cream 400 pieces, dedicated to Mr. Chonsawat Asawahem, the deceased. The group number three is the group of คุณปัทมธนาภาเกตชดาณภาการ together with her family at the people of วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม หลวงพ่อสดธรรมกายาราม Temple ดำเนินสะดวก District ราชบุรี Province. So let me appreciate that on the supporter and devotee. May the power of Triple Gem, the power of the Buddha, the power of the Dhamma, and the power of the Sangha bless you to be happy and successful in your family. Now ตอบอันดับต่อไปขอให้คณะเจ้าภาพทุกท่านได้เตรียมตรวจน้ำรับพรเป็นภาษาบาลีตามลำดับสืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวา
เววาชันตุสัพพะโร
เว
เวนาสตุมาเต
นะ
ภวัต ตารายโย สุขี ทิ
กาย
โยโก
โก
ภาวสาภิ ติโย เววัต อโร โค เวนัสตุมา ภวา ตวันตรายโย ทีฆายุโก ภาวะสัพพิ ติโย วิวัฏ โตสัพพะโร โค เวนัสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี อายุโก ภาวะอภิวา ทนาสิ เลสาเน จังวุ ธาปจายโน
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา